เธอไปบ้านเศรษฐีเพื่อสมัครงานพี่เลี้ยงเด็กแต่ระหว่างการสัมภาษณ์กระโปรงของเธอก็ขาดกระทันหัน เธอพยายามปกปิดความอึดอัดเธอรีบผูกแจ็คเก็ตไว้ที่เอว ทันใดนั้นเองชายเจ้าของบ้านก็เดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นทักทาย ลุยซาคลาร์กลุยซาไม่รู้เลยว่าช่วงเวลาสั้นๆนี้จะสร้างความประทับใจที่ดีได้ เจ้าของบ้านคิดว่าเธอสง่างาม และมีมารยาทดี จึงเสนองานให้เธอทันทีพร้อมเงินเดือนที่สูงอย่างน่าประหลาดใจที่ 500 ดอลลาร์ต่อเดือน แต่งานนี้ไม่ง่ายเลย ลุยซาได้รับการว่าจ้างให้ดูแล ลูกชายของพวกเขาวิลซึ่งเป็นอัมพาตมาหลายปี คำพูดประชดประชันของวิลทำให้เธอสะเทือนใจทันที และในวินาทีนั้น ลุยซาก็ตระหนักได้ว่างานนี้ไม่เหมือนที่เธอจินตนาการไว้เลย แต่เธอไม่มีทางเลือก ทั้งครอบครัวของเธอต่างหวังพึ่งเธอ พ่อของเธอตกงาน แม่ของเธอเป็นแม่บ้านไม่มีรายได้ พี่สาวของเธอยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัย และไม่สามารถทำงานได้ ลุยซ่าเป็นคนเดียวที่จัดการทุกอย่างได้ วันรุ่งขึ้นเธอจึงมาทำงาน ตอนนั้นเองที่หมอบอกเธอว่านอกจากจะให้ยาวิวตรงเวลาแล้ว เธอไม่จำเป็นต้องทำอะไรอีก แต่ลุยซ่ารู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้ เงินเดือนเยอะขนาดนั้น เธอรู้สึกว่าเธอควรจะทำอะไรมากกว่านี้ หลังจากพยายามปลุกใจตัวเองในที่สุดเธอก็รวบรวมความกล้าที่จะคุยกับวิว เธอแนะนำให้ออกไปเดินเล่นแต่วิวก็ห้ามเธอไว้ทันที เขาไม่อยากไปไหน เขาแค่อยากนั่งเฉยๆ ลุยซ่าตกใจมาก เธอพยายามหาคำพูด เมื่อเธอพยายามเริ่มบทสนทนาอีกครั้งวิวก็ขอให้เธอออกไปอย่างเย็นชา ถึงอย่างนั้นลุยซ่าก็ไม่ยอมแพ้ เธอเริ่มปรากฏตัวทุกวันในชุดที่สดใสและมีสีสัน หากการเงียบขรึมและสุภาพไม่ได้ผลเธอจะพยายามเป็นคนกล้าหาญและเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ตอนแรกวิวแค่รู้สึกประหลาดใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปแฟชั่นของเธอ